วัสดีวันนี้ก็พบกับช่อง Paula พาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะทุกคนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่กันนะคะทุกคน สวัสดีวันนี้ก็พบกับช่อง Paula พาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะไป วันนี้เราก็มาเหนือเราไม่ได้ไปไหนเราก็มาเหนือ
วันนี้เราอยู่กันสองคนพี่น้องอีกแล้วรอบนี้เราก็ได้มาเหนืออีกแล้ว มาเหนือไม่เคยเบื่อเลย แล้วเราก็แบบว่ามาลำปางกับเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่มาเที่ยว แต่เราก็ได้แวะลำปางไปก่อนไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามากับแม่ๆอะไรเงี้ยคนแก่ๆเขาก็อยากไหว้พระกัน อยู่กันที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ แล้วเราก็กำลังจะขึ้นไปไหว้พระกันเนาะไปเลยไหม
ไปเลย นี่คือเจ้าของช่องของเรานะคะทุกคนกำลังเดินไปขอเพลงหน่อยเพลงจงเพลงมา
ที่เนี่ยคือเขาสามารถเดินขึ้นได้นะ
เนี่ย
จริงๆอย่างมันก็ สามารถขึ้นกระเช้าได้ คือซึ่งกระเช้าอ่ะคือจะไม่เหนื่อย
ใช่
แต่ถ้าเดินอ่ะก็คือเหนื่อย ถ้าคนสู้ก็คือเดิน
เราอยากท้าทายหรือว่าเราอยากไม่เหนื่อยเราอยากท้า
เราอยากสบาย
เราอยากสบาย อยากท้าทายหรือว่าอยากสบาย ถามก็ไม่ตอบ แปว เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปนะคะเราก็จะมาลุ้นกันว่าพี่ Paula เขาจะเอาความท้าทายหรือเขาจะเอาความสบายนะคะ
นี่อันนี้คือทางเดินจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราผจญภัยเนาะเราก็เดินขึ้นดีกว่าเพราะรอบที่แล้วเราก็เดินขึ้นแล้วเราไม่รู้ว่ามันมีรถรางเหนื่อยมากแต่ก็ได้บุญ แต่ก็
<laughs>
เหนื่อยอยู่อะอย่างเราคือมันไม่โอเคมันเหนื่อยมาก
งั้นรอบนี้เรา
นะ
ชอบความสบาย
แต่วันนี้เราจะไปขึ้นรถรางกัน
เราก็จะว้าไปที่รถรางว้า นี้เราก็เข้ามาที่ซื้อตั๋วแล้วนะคะ
ก็ต้อง ตั๋วละ20 บาทถึงจะได้ขึ้นราง
ตั๋วละ20 บาทคนละ20บาทนะคะย้ำนะคะคนละ20บาทถูกมากแล้วก็สบายด้วยไม่เหนื่อยด้วยนะคะมาดูหนูน้อยหมวกแดงนะคะทุกคน หนูน้อยหมวกแดงใส่เสื้อฟ้า นี่ผ่านนะคะ
ถึงได้
อุ้ยทันสมัยมากมีลิฟต์ด้วยสุดยอด ปังมาก
แล้วเราก็ได้ขึ้นมาแล้ว
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ขึ้นมาแล้วนะคะคนเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าแล้วนะคะอ้าวไปแล้วค่ะทุกคนดู
กระเช้า
เรากำลังไปแล้ว นี่เรากำลังขึ้นไปแล้วเห็นไหม
คือแบบก็แอบเสียวนะ ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นทำหน้าตื่นเต้นให้ดูหน่อย แล้วทำหน้าหวาดเสียว ทำหน้าตื่นเต้น ทำหน้าหวาดเสียว พอ เราก็กำลังจะออกจากกระเช้านะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะถึงข้างบนแล้ว
ตอนนี้เราก็ถึงวัดกันแล้วนะ คือพระธาตุดอยสุเทพอะคือจะบอกว่าคือถ้าจะขออะไรอะต้องตั้งใจ ตั้งมั่น มีความจริงใจ แล้วก็เดินรอบ3รอบ คือก็จะสมหวัง เมื่อเราเห็นแล้วเราก็ทำไปแล้วแต่ เหมือนเราดีแล้วเราก็กลับมาทำอีก เดี๋ยวเราไป ดูข้างในวัดกัน ทำบุญดอกไม้กันแล้วเราก็จะไหว้เราไปเจอกันที่ดอกบัว เราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา แล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาดอกดาวเรืองหรือว่าจะเอาดอกกล้วยไม้ แต่เราเลือกดอกกล้วยไม้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีให้จุดธูปแล้วนะบอกเลยว่าไม่มีให้จุดธูปแล้ว
ใช่
ไปไหว้กัน เราก็ถึงพระธาตุแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือเหมือนกำลังก่อสร้าง
นี่ โอ้โหสวยมากค่ะทุกคน
เราต้องเดินวน3รอบ แล้วเราก็ยืนขอพร
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เดิน3รอบครบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ พี่ Paula พี่เกมของเรานั่นเองก็อยู่ตรงนู้นนะคะเขากำลัง เขียนรายชื่ออะไรอยู่ไม่รู้นะคะ เราก็แอบมาถ่ายคลิปกันตรงนี้นะคะ
ก็เสร็จไปแล้วนะกับการไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ไปหาข้าวกินกัน
เราไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่าค่ะทุกคนอยากกินแบบอะไรแซ่บๆแล้วแบบ มันแซ่บปากน้องหมา อุ้ยเหนียง ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงตรงนะคะ ก็ ตื่นแล้ว เมื่อวานเหนื่อยกันมากๆเลยก็มาถึงที่พักก็ หลับอย่างเดียว แล้วก็เมื่อคืน ออกไปซื้อของกิน แล้วก็มากินแล้วก็หลับต่อ ก็คือไม่ได้ถ่ายก็คือเหนื่อยกันมากๆ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาที่เราจะไปกันต่อแล้ว เดี๋ยวเรารอให้เขาตื่นกันให้หมดก่อน เราจะไป ที่ไหนกันต่อก็ เราชมกันได้เลย แต่เรามาโผล่ที่ไหนคะทุกคน นี่ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ เรามาโผล่กันที่วัดพระธาตุดอยคำค่ะทุกคน เรามาดูพวกป้าป้าแม่แม่กันดีกว่าค่ะว่าขึ้นมาแล้วเป็นยังไง เรามาดูกันว่าเขาเป็นยังไงกันนะคะ คนแรกค่ะ ชื่อคุณหญิงตุ่มนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหลียวหน่อยขึ้นพอขึ้นเขาแล้วเสียว
อันนี้คุณนายหมอมีนะคะ เรียกต่อยไม่ได้ค่ะเดี๋ยวโดนด่า เป็นไงบ้างคะ
ดี มาครั้งแรกก็ดีมากเลย
อันนี้คุณผู้หญิงหนิงค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดพระธาตุดอยคำแล้วนะคะ ทุกคนก็ ข้างในเมื่อกี้เราก็ไปไหว้พระกันมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาพาดูวิวเชียงใหม่นะคะ ที่แบบสวยมาก สวยไม่แพ้ดอยสุเทพเลย ก็คือสวยมากๆค่ะ แล้วก็จะไปดูกันเลยนะคะ นี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่กันนะคะ ทุกคน นะคะทุกคนเราก็จะไปกินแหนมเนืองกันต่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราได้ไหว้พระวัดพระธาตุดอยคำเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปกินแหนมเนืองกันต่อนะคะแหนมเนืองจากคลิปที่แล้ว เห็นพี่หนึ่งกินไหมพี่หนึ่งกินอร่อยมากคลิปนี้อยากจะฝากมาบอกพี่หนึ่งว่าเดี๋ยวเวนดี้จะกินให้อร่อยกว่าพี่หนึ่งแน่นอนค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่แหนมเนืองกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างในแล้วก็เราไปดูอาหารกันเลยว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะคะครั้งหนึ่งมาเที่ยวเชียงใหม่วันนี้
ดี
เดี๋ยวครั้งหนึ่งเราต้องไปแม่กำปองบ้างแล้วแหละบอกพี่เกม
ลำปองที่ไหน
<laughs> แม่กำปอง อยากไปมากเลย
มาที่ไหนคะ เรามาที่ไหนคะ
แหนมเนืองค่ะแหนมเนืองแหนมเนืองวิวสวยมากค่ะ นี่
สั่งอาหารอะไรบ้าง สั่งอาหารอะไร
สั่งอะไรจะกินอะไร
กินอะไรล่ะ
ไม่รู้ <laughs> ห่อไม่ได้
สุดยอด
ฮัลโหล สวัสดี ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้ว แล้วทีนี้เราจะบอกว่าที่เราไปเชียง ลำปางเชียงใหม่ใช่ไหม เชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่แหละ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนอะไรได้เว้ย เพราะว่าเชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่จริงๆ ไปกี่ครั้งก็สนุก ไปกี่ครั้งก็ดีเนาะ แต่รอบนี้เราไม่ได้ไปกับเพื่อนเว้ย เราไปกับครอบครัว เราพาครอบครัวไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ แต่ว่าการไปครั้งเนี้ย คือด้วยจากการที่เราขับรถเหนื่อยมาก เราก็เลยแบบอาจจะแบบไม่สบาย เกิดอุบัติเหตุที่แบบไม่สบายเว้ย แล้วคือแบบมันเป็นช่วงที่โควิดพอดีเข้าใจปะ เราตั้งใจจะไปเที่ยวไปนู่นไปนี่แล้วอะ แต่คือแบบมันไม่สบายอะ มันก็ไม่หนุกปะ มันก็ไม่ happy ปะ แต่ประเด็นคือถามว่ามัน happy ไหม มันก็ happy โดยรวมๆแล้วอะ โดยรวมเลยอะ สนุก ยังไงเชียงใหม่ก็คือสนุกเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน เชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่ อะไรหลายๆอย่างก็คือ happy แต่คือจะบอกว่าถ้าจะขับรถไปเนี่ย จากกรุงเทพไปเชียงใหม่อะ คิดดีๆ บอกเลยว่าคิดดีๆ คือขับรถเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก แนะนำขึ้นเครื่องบินเถอะ อันนี้เรื่องจริง บอกเลยว่าขึ้นเครื่องบิน แต่มันก็ถามว่ามันยากไหม มันก็ยากแหละ เพราะว่าเครื่องบินอะ คือมันก็เอาของกลับมาไม่ได้ นู่นนี่นั่น ถูกปะล่ะ มันก็เอากลับมาไม่ได้เยอะ ว่าอย่างนี้ดีกว่า มันกลับมาไม่ได้เยอะ ซึ่งถ้าเอารถไปเนี่ย มันก็จะสะดวกสบาย จะจอดแวะอะไรก็แล้วแต่ ก็สามารถจอดได้ แต่การขับรถไปเนี่ย คือมันเหนื่อยมาก มันล้ามาก แล้วเราขับรถคนเดียว เข้าใจปะ คือเหนื่อยอะ เหนื่อย เหนื่อยมากเว้ย แล้วคือเลยแบบไม่สบายเลยอะ คือกลายเป็นแบบพัง ทริปพัง แต่ก็พยายามเอาสังขารเต็งพาครอบครัวไปเที่ยวเนาะ มันก็ต้องทำอ่ะ ไม่ทำไม่ได้ปะ แต่โดยรวมๆก็เชียงใหม่ก็ happy ยังไงก็คือ happy เหมือนเดิม แล้วก็สัญญาว่าจะกลับไปอีก จะไปแก้ตัว และรอบนี้ก็คือจะไม่ขับรถแล้ว จะนั่งเครื่องบินไปดีกว่า <laughs> เหนื่อยมาก เอาโอเค คะแนนที่จะให้ก็คือบอกเลยว่า 10 เต็ม 10 ก็คือยังให้ 10 อยู่ รอบนี้ไม่หัก บอกเลยว่าไม่หัก แต่ก็ไม่สบายอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้เยอะปะ แต่ก็โดยรวมมันก็โอเค มันก็สนุกเหมือนเดิม เชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่ กลับมาถึงบอกเลยนะว่า กักตัว 14 วันจ้า เหนื่อย <laughs> แล้วก็กลับมาไม่สบายเลย แล้วก็กักตัว 14 วันนะจ๊ะ